นี่กกสำสายใหญ่ ตลาดนัดบ้านทวย
ກະເສດອິນດີ້ມັນມີດີຫຼາຍຢ່າງ ທັງຜັກສົ້ມຂົມຫວານນັ້ນບໍ່ມີສານເຄມີ ໄດ້ຊິມລິມລົດຮັບຮອງໄດ້ຜົນດີ
ບັນຍາກາດ
ເພາະ ກະເສດ ອິນ ດີ້ ມີດີທັງຄຸນນະພ າບ
ກ້ອງ ກົກ ສຳສາ ໃຫຍ່ ບ້ານທວາຍ ตลาดนัดวันอาทิตย์
ພວກເຮົາທຸກຄົນທັງໃສ່ໃຈແລະຫ່ວງໃຍ ບັນຫາຂ້າງໃນນັ້ນຕ້ອງມີຄວາມພ້ອມ ຢູ່ບົນຫຼັກການຂອງຄວາມຖືກຕ້ອງ ຜັກໝີ່ສີຊອມຄຸນນະພາບຕ້ອງດີ
อันนี้บุกแก้ว่ะ
ກະເສດອິນດີ້
บ่แก่ใส่ล้อมา
ໄປເຖິງເສັ້ນໄຊ
กูหูกูไม่ได้เมา
ຄວາມສາມັກຄີ
ผักแว่น
ຮັກແພງ ກັນ
ห้อยต้องแต่งยังไทยเอาเหรอผู้พูดห้อยต้องแต่ง
ກັນໄປ
ไม่ใช่
นี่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 
ເຮົາຂອງ
นี่ปลา
อะไรเบิ่งแต่เบิ่งแต่ถึงลูกบ่เบิ่ง
ອິນດີ້
อันนี้ปลาดุก
ຕ້ອງແບ່ງປັນ
ปลาดุกนาบ่
ໃຈແລະ ມິດຕະພາບຍິ່ງໃຫຍ່
หรือปลาดุกหนอง
ปลาดุกสา
ໃສຕ້ອງພໍພຽງ
บัวต้ม อืม
มันมีปีว่างอยู่นี่มึงก็มาเก็บกู
อันนี้เท่าไหร่นี่ ห้าพัน เอา เอาอันหนึ่ง
ปลาติดกระดูกเยอะไข่แกงน้ำไม้ด้วย
โอ้ หน่อไม้ บ่มี บ่มีไฟแกงให้กิน บ่ซื้อแหละ นี่เป็ด กล้วยหยังกล้วยเงาเนี่ยบ่
กล้วยงากล้วยเตียนะกล้วยบ้านเฮาได้เป็นกล้วยมันจะเลี้ยงได้
เท่าใดกล่องเท่าใด
ห้าพันกีบ
เอากล่องหนึ่ง กล่องใดก็ได้ แซ่บอยู่บ่ บ่แซ่บส่งคืนเด้อ
Okay.
ถั่วปลูกอยู่สวนเหรอ
อยู่สวนปลูกเองธรรมชาติ
อืม ຕຳຄືຊິແຊບເນາະ
อืมแซ่บเขาเก็บสดๆมานี่นะ บ่มี
มีผักแวนกับแจ่วหน่อส้มเด้เนาะ
แม่ซื้อช่วยแม่เดี๋ยวแม่
อันนี้ผักหยังก็
เหมือนเมี่ยงผักกัน
หนวดเมี่ยง เอาไปเฮ็ดหยังกิน
ก้อยกุ้ง
โอ้กับก้อยกุ้งเนาะ
เจียวปลาแดกกันกุ้งปลาได้ทุกอย่างกินตัวผักเรา
บ่มีไผเฮ็ดก้อยกุ้งให้กิน
กุ้งก็บ่มีซ้ำกิน
แม่นบ่ซั่นก็ซื้อนำอยู่ <laughs> ซื้อหยังเจ๊ออกอันโทรภาพลาวช่องสาม อันนี้บรรยากาศตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะบ้านถวย แม่ค้ามีแต่ผู้งามๆหน้าตาดีทั้งนั้น มีแต่สาวอ้อๆ <laughs> แม่นมื้อนี้บ่ได้ดึกกระดุงวะโอ้มาขายเครื่องเนาะมื้อนี้เนาะโอ้อันนี้นะวะบ่มีไผแกงให้กินตินี่นะอืมกล่องห้าพันกล่องหนึ่ง
นั้นมีดีหลายอย่าง
องใด
กล่องเล็ก
ขมหวานนั้นบ่มีสารเคมี
เอากองหลายๆวะ
เอา
เป็นสิ่งลิ้มรส
อันนี้กองเท่าไหร่
รับรอง
กล่องนี้ซะ
ผลดี
สองอันห้าพันหวานเด้
เพราะเกษตรอินดีมีดีทั้งคุณภาพ
หวานซะบ่ บ่หวานนะมาส่งเด้อ
ส่งได้แม่เลย
<laughs>
อย่าเว้าคืนได้
ทุกคนทั้งใส่ใจและห่วงใยปัญหาข้างในนั้นต้องมีความพร้อมอยู่บนหลักฐานของความถูกต้อง
กำลัง
ผักมีสีซองคุณภาพต้องดี
หมักไหม้อันนี้ อู
เก้ษตรอินดีเลยทุกก้าวต่อไป
แบบบ่ได้หรอ
ที่เห็นเส้นชัย
มันด่างเฟือก
หมายที่หวัง
หน่วยเท่าไหร่ก็
ความสามัคคีและสนิทสนมกัน
สิบพันเอามาที่ใส่ตัวนี้
ยังไง
ฮักแพงกันจับมือกันไป
ทองดี
อยู่ใต้ร่มเงาของ
กิน ท้องดีวะ
บารมี
แปดจะได้เอาสองหน่วย
คำว่าอินดีนั้นมีความหมายสิ่ง
เอาตัวนี้
คันบ่มีแกนบ่เอาเด้
ที่สำคัญต้องแบ่งปันน้ำใจและมิตรภาพยิ่งใหญ่ของกินต้องใช้ต้องพอเพียง
<laughs> ฮะ